ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลูกากูเค้นฟอร์ม เชลซีเฮสถานเดียวเยือนไบรตันหวังทวงรองจ่าฝูง สิงห์บลูเชลซีตกรั้งอันดับสามแล้วเกมนี้ต้องชนะเท่านั้นหากอยากกลับรองฝูงอีกครั้ง โรเมลู ลูกากูขอยิงกลบคำวิจารณ์ฝ่าฟอร์มแย่นำบุกนกนางนวลไบรตันที่ผลงานระยะหลังไร้พ่ายสี่เกมติด ในการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนวันอังคารที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รีวิวพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไบรตันปะทะเชลซีเวลา สามนาฬิกาถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ เอช ดี หนึ่ง สนาม เอ แม็กซ์ สเตเดียม เกรแฮมพอตเตอร์กุนซือไบรตันพาทีมเสมอคริสตัลพาเลซหนึ่งต่อหนึ่งในเกมล่าสุดทำให้ไม่แพ้มาห้าเกมแล้ว ความพร้อมเกมนี้นาพอตเตอร์ไม่มีปัญหาอะไรรบกวนเพิ่มเติมขาดแต่พวกที่ไม่พร้อมอยู่ก่อนแล้วไม่ว่าจะเป็นเอนอกเอ็มเวปู ลูอิสดังและเจเรมี่ซามินโตที่เดี้ยงทั้งหมดรวมไปถึงอีบิซูมาที่ไปทำศึกแอฟริกันเนชั่นครับ แต่การจัดทัพอาจมีปรับบ้างเล็กน้อยทาริกแลมตีและโซลิมาสมีลุ้นเบียดเจลเฟลมันและปาสกาลกรอสลงตัวจริงเช่นกัน โธมัส ทูเคิ่ลกุนซือเชลซีพาทีมแพ้แมนซิตี้ศูนย์ต่อหนึ่งในเกมล่าสุดเป็นการแพ้นัดแรกในรอบ สิบสอง เกมรวมทุกรายการ สภาพทีมเกมนี้นาทูเคิลยังชวดใช้งานอันเดรสคริสเตนเซนที่ติดโควิดรวมไปถึงเทปโปชโลบาริสเจมและเบนทิเวลที่เดี้ยงยาวอยู่ก่อนแล้ว เช่นเดียวกับเอดูอาร์เมนดี้ประตูมือหนึ่งที่ไปทำศึกแอฟริกันเนชั่นครับ การจัดทัพก็เชื่อว่าน่าจะมีการปรับจอร์จินโญ่เมสันเมาส์และคาลัมฮัสสันโอดอยที่เป็นสำรองก็น่าจะสลับมาออกสตาร์ทตามปกติหรืออาจรวมไปถึงติโมแวร์เนอร์ด้วยก็เป็นไปได้ นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามไบรตัน สี่ หนึ่ง สาม สอง โรเบิร์ตซานเชส ทาริกแลมตี อดัมเว็บสเตอร์ แดนเบิร์น มาร์กูกูเรยา โซดิมาส อดัมลาลานา อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ยาคุบโมเดอร์ นิวโมเป เลอาโดทอสซา ผู้จัดการทีมเกรแฮมพอตเตอร์ เชลซี สาม สี่ สอง หนึ่ง เกป้าอาริซาบาลกา อันโตนิโอ รูดิเกอร์ เตียโกซินวา มาลองซา เซซาอัสเปริกตา มัตเตโอโควาซิต จอร์จินโย มาโกส อลอนโซ คาลัมฮัสสันโอดอย เมสันเมาส์ โรเมลู ลูกากู ผู้จัดการทีมโธมัส ทูเคิล ทูเคิลขอความโปร่งใสการเลื่อนโปรแกรมเตะ ตั้งคำถามคนจัดตารางเกมพบไบรตันและอัปเดตความฟิตของขุมกำลัง โธมัส ทูเคิลเชื่อว่าต้องมีความโปร่งใสและความสม่ำเสมอมากกว่านี้ เมื่อการแข่งขันพรีเมียร์ลีกถูกเลื่อน หลังจากสถานการณ์ล่าสุดเกิดความเปลี่ยนแปลง เพราะการขาดหายไปของนักเตะหลายราย การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในวงการฟุตบอลอังกฤษเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากตลอดฤดูหนาว บีบให้นักเตะที่มีผลทดสอบเชื้อเป็นบวกต้องทำการกักตัว ส่งผลให้ขุมกำลังลดน้อยลง สิงห์บลูขาดนักเตะเจ็ดคนในทริปบุกเยือนวูฟก่อนคริสต์มาส อย่างไรก็ตามคำแนะนำของพรีเมียร์ลีกระบุว่าทูเคิลมีผู้เล่นให้เลือกใช้งานมากพอที่จะลงทำการแข่งขัน อย่างไรก็ตามการเลื่อนโปรแกรมในช่วงหลังมีผลมาจากนักเตะที่รับบาดเจ็บ และคนที่เดินทางไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น นั่นทำให้ทูเคิลและกุนซือบางคนในลีกรู้สึกสับสนและขอความโปร่งใสมากขึ้น ผมรู้สึกจริงๆนะว่าเราต้องการความโปร่งใสและความสม่ำเสมอในการตัดสินใจ ซึ่งบางทีเราอาจจะขาดสิ่งนี้ไปนิดหน่อย นายใหญ่เชลซีกล่าวใน press conference ผมไม่จำเป็นต้องรู้รายละเอียดทั้งหมด แต่บางทีแฟนบอลจำเป็นต้องได้รู้ ผมยังเชื่อมั่นในกฎนะ เพราะถ้าผมเริ่มแคลงใจหรือไม่เชื่อ เรื่องนี้มันจะไปจบตรงไหน ผมได้รับข้อมูลและผมก็ยอมรับ ผมไม่เสียพลังงานไปกับการตัดสินใจที่ผมไม่ได้มีอิทธิพลเลยสักนิด ผมไม่มีวิธีการแก้ปัญหา ผมโดนถามอย่างสม่ำเสมอ และผู้จัดการทีมคนอื่นๆก็โดนถาม แต่คำถามนี้มันไม่ใช่คำถามสำหรับโค้ช หากคุณโดนคำถามพวกนี้ตลอดเวลา ก็แน่นอนว่ามันจะมีความโปร่งใสไม่มากพอ ดังนั้นผมขอโหวตให้มีความโปร่งใส และมีความสม่ำเสมอในการตัดสินใจนะ นอกจากนี้บอสได้ทำการอัปเดตสภาพความฟิตของขุมกำลังก่อนการฝึกซ้อมที่คอบแฮม โดยระบุว่าไม่มีผู้เล่นคนใดได้รับบาดเจ็บใหม่สำหรับเกมบุกเยือนไบรตันคืนวันอังคารนี้ เราจะลงซ้อมหลังจากนี้ แต่เราไม่มีใครที่เจ็บซ้ำหรือมีอาการเจ็บใหม่ เขากล่าว จริงๆนี่เป็นข่าวดีนะ แต่ผมคิดว่ายังไม่มีใครกลับมาได้สำหรับเกมวันพรุ่งนี้ การจัดโปรแกรมเตะใหม่ที่ต้องเดินทางไปยังชายฝั่งตอนใต้ก็ทำให้ทูเคิลผิดหวังเช่นกัน โดยเขาเสริมความคิดเห็นของเปเตอร์เช็คเมื่อไม่นานมานี้ว่าควรจัดวันที่เหมาะสมกว่า โดยเฉพาะการที่ทั้งสองทีมไม่ต้องลงเล่นอีกจนกระทั่งวันอาทิตย์ มันเป็นเรื่องยากมากที่จะเข้าใจบอสเสริม เช็คได้มอบมุมมองของสโมสรต่อเรื่องนี้ และผมก็เห็นด้วยกับปีเตอร์อย่างที่สุด มันไม่เกี่ยวข้องกับอะไรกับซิตี้หรือการเล่นทีมเยือนสามนัดติด ทั้งเราและไบรตันมีเกมถัดไปในวันอาทิตย์ ดังนั้นมันไม่จำเป็นที่ต้องจับเรามาเตะกันในวันอังคาร เรามีโปรแกรมแข่งแบบที่มีเราลงเล่นในบางรายการ บางอันก็หวังว่าจะได้อยู่ต่อ แล้วก็จะมีเกมพิเศษเข้ามาด้วย เราต้องเตะกับไบรตันตอนนี้ เพราะเราต้องเดินทางไปที่อาบูดาบี เพื่อลงแข่งขันในศึกชิงแชมป์สโมสรโลก ดังนั้นก็เลยโดนจับยัดมาในสัปดาห์นี้ ส่วนสัปดาห์ที่แล้วเราก็ไม่มีเวลาเต็มวีคเพื่อเตรียมตัวสำหรับเกมกับแมนซิตี้ เพราะว่ามีโปรแกรมคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศ หากคุณมองมันแยกกันนะ คุณสามารถลงเตะในวันเสาร์และวันอังคารได้ เราเคยทำแบบนั้นมาก่อน แต่ถ้าขยายโฟกัสให้กว้างออกไปสักนิด แน่นอนว่าเราควรจะทำได้ดีกว่านี้สำหรับการจัดโปรแกรมแข่งขันนัดนี้ เตรียมลาเชลซี โรมาโนปูดชื่อสองสโมสรลุ้นได้ตัวคริสเตนเซน ฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวฟุตบอลที่เชื่อถือได้เผยว่าบาเยิร์นมิวนิกและบาร์เซโลนาเป็นสองสโมสรยักษ์ใหญ่ที่มีโอกาสได้ตัวอันเดรสคริสเตนเซน เซนเตอร์แบ็กทีมชาติเดนมาร์กของเชลซีไปร่วมทัพหลังจบฤดูกาลนี้ คริสเตนเซนกำลังจะหมดสัญญาค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีหลายสโมสรอยากได้เจ้าตัวไปร่วมก๊วนแบบฟรีๆซึ่งก็รวมถึงสโมสรในเวทีพรีเมียร์ลีกด้วยกัน และล่าสุดโรมาโน่ได้อัปเดตสถานการณ์ของปราการหลังจอมแกร่งวัย ยี่สิบห้า ปี ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวได้อย่างน่าสนใจ ความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมเกี่ยวกับอันเดรสคริสเตนเซนมีหลายสโมสรพรีเมียร์ลีกอยากได้เขาในฐานะแข้งฟรีเอเย่นต์แต่คริสเตนเซนต้องการให้เกียรติกับเชลซีเขาจะไม่พิจารณาข้อเสนอใดๆจากสโมสรในอังกฤษ บาร์เซโลนาและบาเยิร์นถือเป็นตัวเต็งการตัดสินใจจะมีขึ้นในเร็วๆนี้โรมาโน่ระบุ ทั้งนี้คริสเตนเซนอยู่กับเชลซีตั้งแต่ระดับอาคาเดมี่โดยเจ้าตัวก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่สิงห์บลูเมื่อปี สองพันสิบสาม และจนถึงตอนนี้ลงเล่นให้ทีมไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นัดทำได้ สอง ประตูโดยเคยถูกปล่อยตัวให้บรูเซียมึนเช่นกลัดบักยืมใช้งาน สอง ฤดูกาลในซีซั่น สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก และ สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด แฟนเชลซีเฮ ทูเคิลซิลรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมฟีฟ่า สองพันยี่สิบเอ็ด โธมัส ทูเคิลผู้จัดการทีมเชลซีคว้ารางวัลโค้ชทีมฟุตบอลชายยอดเยี่ยมของฟีฟ่าหรือ Best FIFA Men Coach ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากที่มีการประกาศมอบรางวัลที่เมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา ทูเคิลรับการโหวตเอาชนะอีกสองตัวเต็งอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลายอดกุนซือแมนซิตี้และโรเบโต มันชินีนายใหญ่ทีมชาติอิตาลีหลังจากที่เจ้าตัวพาทัพสิงห์บลูพังงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ในฤดูกาลก่อน และฤดูกาลนี้ก็ออกสตาร์ทด้วยแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพ นับเป็นขวบปีทองของกุนซือเลือดเบียร์วัย สี่สิบแปด กะรัตอย่างแท้จริงพอเมื่อช่วงปลายเดือนสิงหาคมปีก่อนก็ได้รางวัลโค้ชยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของยูฟ่า ทั้งนี้ถือเป็นปีที่สามติดต่อกันที่รางวัลดังกล่าวตกเป็นของกุนซือชาวเยอรมันเพราะก่อนหน้านี้เจอเกนคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool กวาดเรียบในปี สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ ไม่ย้ายกลางซีซั่นเกป้ายันแฮปปี้กับเชลซี เกป้าอาริซาบาราก้าผู้รักษาประตูมือสองของเชลซียืนยันว่าตนกำลังมีความสุขดีกับชีวิตการเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แม้โอกาสลงเล่นมีไม่มากก็ตาม นายทวารชาวสเปนิชวัย ยี่สิบเจ็ด ปีกลายเป็นโกลสำรองของเชลซีโดยอัตโนมัตินับตั้งแต่เอดูอาร์เมนดี้นายด่านร่างโยงทีมชาติเซเนกัลย้ายจากแรนส์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ อย่างไรก็ตามเวลานี้อาริซาบาราก้าได้ลงสนามโชว์ฝีมืออย่างต่อเนื่องเนื่องจากเมนดี้ติดภารกิจรับใช้ชาติบ้านเกิดในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเจ้าตัวก็ดูแฮปปี้กับสถานการณ์ของตัวเองในปัจจุบัน มันเป็นเรื่องจริงที่ผมไม่ได้เล่นแบบติดๆกันหลายเกมมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วแต่ผมก็ถือโอกาสนี้เตรียมความพร้อมเพื่อที่จะทำได้ดีเวลาลงเล่นซึ่งผมก็คิดว่าเวลานี้ผมเล่นได้ดีทีเดียวผมพอใจกับเกมที่ได้เล่นผมมีความสุขซึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่ผมกำลังมองหาอยู่อดีตนายทวารแอตเลติกบิลเบากล่าว ทั้งนี้ลาซิโอเป็นสโมสรที่มีข่าวอยากดึงตัวอาริซาบาลากาไปร่วมทีม แต่จากสถานการณ์ล่าสุดดูเหมือนว่านายด่านเลือดกระทิงดุต้องการอยู่เฝ้าเสาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อไป มาร์กอส อลอนโซแบ็กซ้ายของเชลซีพูดถึงเรื่องการพิจารณาเลื่อนเกมการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกว่าเป็นการใช้สองมาตรฐาน เกมลอนดอนดาร์บี้ระหว่างสเปอร์กับอาร์เซนอลเมื่อวันเสาร์ถูกเลื่อนออกไป เนื่องจากทางปืนใหญ่ยื่นเรื่องเนื่องจากไม่มีนักเตะในทีมมากพอที่จะลงทำการแข่งขันได้ทั้งเคสโควิดและนักเตะบาดเจ็บ การตัดสินใจครั้งนี้สร้างความไม่พอใจให้กับฝั่งสิงห์บลูที่ก่อนหน้านี้เคยขอเลื่อนเกมจากปัญหาเดียวกันแต่กลับถูกปฏิเสธ ซึ่งทางอลอนโซชี้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ไม่ยุติธรรมกับทีมอื่น มันยากแต่ผมคิดว่ามันควรจะรับการปฏิบัติในแบบเดียวกันสำหรับทุกคนและทุกทีม อลอนโซกล่าว เรามีบางเกมที่ขาดผู้เล่นหลายคน บางเกมที่มีกองหลังแค่สี่คน แต่เราก็ยังต้องลงเล่น มันต้องยุติธรรมสำหรับทุกคนที่ต้องรับการปฏิบัติเหมือนกันจากพรีเมียร์ลีก ไม่ใช่แค่บางเกม ไม่ใช่แบบนั้น หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ